ได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบากในฌานทั้งสี่หมายความว่า ฌานของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นฌานที่ไม่ยาก เป็นฌานที่ง่ายและเป็นฌานที่เร็วและเป็นฌานของสามัญ แต่ฌานของเดรัจฉีฌานของฤาษีฌานของพวกที่ยังอวิชชาเนี่ย จะเป็นฌานที่ยาก รู้ได้ฌานทั้งสี่ได้โดยยากได้โดยลำบาก นะ และก็ไม่สามัญ ต้องเตะท่าต้องนั่งตั้งกายตรงดำรงสติคงมั่นแล้วก็สะกดจิตเข้าไปอะไรเงี้ยต้องหาสถานที่หาโอกาสหาเวลาโอ้ย เมื่อยชิบเป๋งเลย แต่ของพระพุทธเจ้าในฌานเนี่ยนะที่เป็นฌานวิสัยที่เป็นอจินไตยเนี่ย เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องของสามัญ เอารายละเอียดของคำว่าฌานลงไปก่อน ฌานแปลว่าพลังงานทางจิต พลังงานทางจิตที่เรา อภิสังขาร เราจัดการมันขึ้นมาปรุงพลังงานนี้ขึ้นในจิตเรา หรือจิตใส่ศัพท์อีกศัพท์หนึ่งว่า มนสิการ ทำใจในใจของเราหรือทำจิตในจิตของเราขึ้นมา ทำขึ้นมา ให้ได้ ให้เป็นไฟหรือให้เป็นอุณหธาตุ หรือให้เป็นพลังงานที่มีฤทธิ์มีธรรมฤทธิ์ ธรรมฤทธิ์นี้จะเรียกความร้อนจะเรียกความมีฤทธิ์มีเดชยังไงก็ตามใจ มันจะมีฤทธิ์มีร้อนมีความเหนือกว่า ไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ จับประเด็นของกาม และราคะมาก่อน ก็ต้องสร้างไฟให้เหนือกามเหนือราคะหรือจะเอาพยาบาทเหมือนอย่างคุณคนที่พูดมาเมื่อกี้ เอาพยาบาทก่อนก็ได้ ให้ไฟที่เหนือไฟ โทสะไฟพยาบาท ให้มันเหนือ เป็นพลังงานที่มันเหนือกว่ามันก็จะ ทำลายอันนั้นไปได้ มีภาษาที่ขยายความสภาวะธรรมก็ได้แค่นี้แหละ ส่วนพลังงานมันจะเป็นยังไงคุณรู้ของคุณคุณเอง พลังงานจิตพลังงานทางจิต คุณมี หนึ่งคุณจะเผาพยาบาทหรือคุณจะเผาความโกรธ คุณก็รู้อาการโกรธที่มีในจิต และคุณต้องสร้างพลังงานที่จะเข้ามาทำลาย อาการโกรธให้สลายไป นะ คุณจะสร้างให้มันเหนือให้สลายไป พระพุทธเจ้าท่าน แยกเอาไว้ สองสภาพใหญ่ๆ หนึ่งสภาพสติ สองสภาพปัญญา สติมันมีพลังงานจริงๆเลยเรียกว่าอธิปไตยแรง มีน้ำหนักแรง สตินี่แรง สติมาจากศัพท์ว่าสตะแปลว่าร้อย ร้อยเต็มเต็ม ทั้งกายวาจาใจครบติครบสาม แรงทั้งอยู่ในสภาพที่องค์ประชุมข้างนอกหมด แรงทั้งอยู่ในสภาพของวาจา แรงทั้งในสภาพของจิตเอง เรียกว่าสติเต็ม ถ้าไปทำสติให้มันเจริญอยู่ในภายในใจเท่านั้นมันไม่มีวาจาไม่มีกายสติได้จอมเดียว มีกายอีกตั้งห้าทวาร คุณก็ไม่ได้ไม่มีแรงสติหรือห้าทวารนี่เลยไม่ฝึกด้วย แล้วมันจะไปเจริญได้อย่างไร นอกจากจะเป็น สติได้ตั้งห้าทวารแล้วยังมาสามารถเอามาใช้ทางวาจาได้อีก สติ เพราะงั้นมีพลังงานสติ เป็นอธิปไตย ในมูลสูตร10นี่ท่านตรัสไว้ชัด ท่านแปลภาษาไทยว่าเป็นยิ่ง เป็นยิ่ง <laughs> อะ ใหญ่เลย ใหญ่กับยิ่งนี่แหละสองสลับ และปัญญาเป็นอีกปัญญาเป็นยิ่งสติเป็นใหญ่ นะ ยิ่งก็คือแปลจากคำว่าอธิปไตย ใหญ่ก็แปลว่าจากคำว่าอุตระ ปัญญาอุตระปัญญาอยู่เหนือ มีพลังงานที่ครอบงำหรืออิทธิพลอยู่เหนือสิ่ง ไฟที่เป็นฌาน เป็นฌานหรือพลังงานอุณหธาตุมันเก่งกว่าไฟราคะไฟโทสะมันอยู่เหนือเลย มันทำลายไหม้ไปได้เลยกระจายเลย มันต้องเป็นความจริงนะ เพราะคุณจะรู้ได้ด้วยตนคุณสร้างมนสิการคุณจัดการทำใจในใจของคุณเอง คุณไปนั่งหลับตานั่นน่ะมันไม่ได้ มันน้อย มันน้อย ถ้าคุณสามารถทำเคยทำมาในชาติก่อนได้ คุณไปหลับตาทำคุณก็ได้อันที่คุณเคยได้ในอดีต หรือเพ้อฝันกับอนาคตว่าได้ เป็นอดีต18อนาคต44เท่านั้น แต่คุณต้องเคยทำมาแล้วได้จึงเรียกว่าอดีต ถ้าไม่มีปัจจุบันนี้ทำได้ คุณยังไม่ได้หรอก เพราะผู้ที่ได้อดีตก็ได้มา แต่ไม่เอามาใช้ อนาคตมันยังมาไม่ถึงก็แน่นอนยังไม่ใช่ละ ทำปัจจุบันนี้ให้ได้ คนก็ได้ใหม่ขึ้นมาได้ใหม่ขึ้นมาได้ใหม่ขึ้นมาแล้วก็สั่งสมไปอดีตสั่งสมไปอดีตสั่งสมไปอดีตอนาคตเดินมาทางมาถึงจับอนาคตมาทำอีกเป็นปัจจุบันอีกได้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 อีก ไม่มีจบง่ายๆเลย ชัดเจนตรงนี้ให้ได้ว่าปัญญาไม่ใช่ปัญญาปัจจุบันเนี่ย เป็นตัวทำงานเป็นตัวปฏิบัติเป็นตัวทิฏฐธรรมหรือทิฏฐกาละ เป็นความจริง อดีตไม่จริงอนาคตไม่จริงปัจจุบันนี่จริง เพราะใครทำปฏิบัติธรรมไม่มีปัจจุบัน ปฏิบัติธรรมไม่มีปัจจุบันไม่มีปัจจุบัน คุณปฏิบัติธรรมอยู่กับความลมๆแรงๆอยู่กับอดีตหรืออนาคตเพ้อฝัน ไปหลับตามีแต่อดีตกับอนาคตไม่มีธรรมกาละไม่มีธรรมไม่ทิฏฐธรรมทิฏฐกาละปัจจุบันชาติชาติที่เกิดในปัจจุบันนี้อาการที่เกิดในปัจจุบันนี้มีผัสสะเป็นปัจจัยมีเหตุมีปัจจัยมีรูปมีนาม คุณไม่มีความจริงอันนี้คุณโมฆะ หลับตาเอ้ยเลิกเสียเถิด
อย่างนั้นท่านว่าเป็นความที่ได้โดยยากใช่ไหมครับพ่อท่าน
ใช่มันยากกันนะมันยากมันไปทำอยู่ยากๆนะได้ฌานได้โดยยาก ไม่ยากยังไงต้องเตะท่าต้องหาสถานที่ต้องสะกดจิตต้องใช้เวลา ต้องตั้งกายตรงดำรงสติคงมั่นอะไรก็ไม่รู้
แต่ว่า
โอ้ยนี่ของพระเจ้าเนี่ยเอาปัจจุบันนี่เลย มีตากระทบรูปหูกระทบเสียงเรียนรู้พลังงานนี้รวมลงที่เวทนา
แต่ว่าท่านก็จะอ้างได้ว่า ท่านทำมานานแล้วท่านก็ได้โดยง่ายนะครับเพราะท่าน
ใช่ จะว่าได้โดยง่ายโดยยังไงได้โดยง่ายในที่มืด
เรียกว่ามิจฉาฌานใช่ไหม
เป็นมืดมิจฉาฌาน แต่อันนี้ได้โดยง่ายในที่สว่าง รับคนอื่นก็รับ เสนอกันพูดกันรู้เรื่อง ไอ้นั่นคุณออกมาแล้วคุณมาพูดกับคนอื่นก็เป็นอธิสมานกาย เป็นกายที่ ก็ใครไปเห็นของเองว่าของเองเอามาพูดนะ ไอ้ที่เองเห็นในเองเองอยู่ในหลับตาแล้วเอามาพูดในที่สว่าง
ก็มีเห็นเป็นคณะด้วยกันเหมือนกันนะครับ <laughs> อ๋อครับผม
ทำโพกกายไง นั่นแหละก็เป็นกายที่ใช่ใช่ใช่เหมือนกับอาตมาเคยอธิบายมาแล้วเหมือนตาบอดสอดตาเห็น ตาบอดชวนกัน2 คน3 คน100 คนโอ้โหท้องฟ้าสวยจังเลยเนอะ ท้องฟ้าสีฟ้าด้วยนะ ตาบอดสอดตาเห็น ชัดเจนไหม มันไม่เห็นหรอกแต่มันเห็นร่วมกันเป็นอุปทานหมู่ <laughs> แล้วมันมีจริงนะในโลกนี้อุปทานหมู่เนี่ยเยอะไป <laughs> เรียกว่าตาบอดสอดตาเห็นน่ะ ตาบอดมาแต่กำเนิดเลยเราพากันมาชมท้องฟ้าสวย แล้วก็บอกว่าสวยไหมสวยสวยไหมสวย มันเงกเคกหัวเอา มันไม่มีก็มันก็บอกว่ามันมีนี่ก็อาทิตย์สมานกายไม่เห็นหรอก แต่อุปทานหมู่สัมโภคกาย ต่างคนต่างเนรมิตกันเองทั้งนั้นนิรมานกายนี่คือกายสามที่มัน งมงายอยู่ในพวกหลับตาทั้งหลายแหละจะมีแต่นิรมานกายจะมีแต่สัมโภคกายจะมีแต่อธิสมานกายนี่
แต่ถ้าหากมาทำแบบพระพุทธเจ้าสอนนี่เห็นร่วมกันก็ต้องเห็นร่วมกันแบบจริง
ใช่ชี้ได้เลยตรงกันยืนยันกัน มีรูปมีนามมีตาหูจมูกลิ้นกายกระทบนี่คนนี้ก็ใช้ตาไม่ประสาทเสียประสาทตาก็ดีเห็นความจริงตามความหมายงี้หูเสียงก็ได้ยินตรงกันจมูกได้กลิ่นกลิ่นตรงกันรูปสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเหมือนกัน
ครับผม
อย่างนี้เป็นต้น